หนาวก็ดอก
พอมอเตอร์เรไป
จะไปไหนกันคะ
ไปบางแสนครับ เบื่อกรุงเทพ
เมาหมูกันนะคะ
เมา
เมาหมู
เมากุ้ง
เมากุ้งกับเมาหมู
ไหลต่อจ้า
เมากุ้ง
ไหลต่อ
จะไปปล่อยลงทะเลใช่ไหม
จ้า
แต่ว่าก่อนจะไปก็มีผู้เลยนะ
สลบไปสอง
ซาบานบานถูกไหม มันซาบานบานบอก เรามาถึงไหนแล้วคะเนี่ย
เรามาถึงหัวตะเข้ครับ เลยหัวตะเข้มานิดหน่อย
ฟังเพลงไปก่อนค่ะ โอ้ย และเราก็มาถึง ชลบุรีแล้วค่ะ มาดูบรรยากาศ หาดบางแสนนะคะ สลืมสลือ <laughs> นอนหลับ
รถกระบะบริษัทอ่ะเขาห้ามล็อกนะรถกูห้ามล็อก เสาร์นั้นล็อกไอ้เหี้ยโดน1,000ต้องจ้างคนเปิดประตูอ่ะมาแบบ มาเปิดให้อ่ะ
เป็นช่วงเวลา ดึกๆอย่างนี้นะคะ อากาศเย็นสบายเลยค่ะ ขับรถมาจากกรุงเทพเพื่อสิ่งนี้ บรรยากาศฟินไหมคะ ฟินไหม ฟินไหมบรรยากาศฟินไหม ต่อสระแก้วค่ะ
ครับ
โซเฟอร์นะคะ โซเฟอร์ของใคร
Cara Channel ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
แล้วมาถึงกี่โมงมาถึงเนี่ยประมาณ
ฮะ
ขับรถจากกรุงเทพมาถึงนี่
หนึ่งชั่วโมง
ค่ะ รถไม่ติดเนาะมาง่ายๆเนาะไม่ติดวันนี้
โอ้โห
บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ฟินสุดๆเลย
เดี๋ยวมาเธอได้บอ ฮะ
กลางวันน่าจะคนเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดด้วย
คือเมื่อเธอ
หน้าดำมันต้องไปทางนี้
เธอโอเคมาพี่มา
หันมาอยู่กันน้ำกันหลายๆไป บุ้ม หันหน้ามาพี่น้ำประดำ ตอนไหน ครับอยู่กับช่องต่อสระแก้วนะครับ
ค่ะ
พาสาวๆพาลูกๆ
โอ้ยแม่เอาที่สอนให้
มานั่งเห็นหนังกันเนาะยาย มานั่งเห็นหนังกัน <laughs> บ้านเจ้าบ่มีหม่องอยู่ติ
บะหมี่บะหมี่
แต่ว่านั่งอยู่อันชายหาดนี่ เออ เออ ยังล่ะไปลงน้ำพี่ยัง
เอาไปเล่นทะเล
ปาดรถพ่อนี่หามไส้เขาเด้อเมตรละ10 บาท
บ้าอี
แบตต่ำแล้วโอ้ย
อันเนี้ยใส่กางเกง
พาเด็กๆนะคะ มารับบรรยากาศ เด็กๆเป็นไง เย็นดีไหมน้องอีฟ น้องอีฟเป็นไงคะ เป็นไงคะ
นี่ครับบรรยากาศได้พี่น้องเด้อนี่ ตรงบรรยากาศดูบรรยากาศรอบๆเลยครับ
ไอต่อนี่ว่าอะไรบ้านนี่บางแสนเหรอเนี่ย
รอบๆ
เธอนี่เธอนั่นเลยดีบอส
พี่ต่อ
ฮะ
ซื้อหน่อยแป๊บเดียว
เย็น อย่ามันจะหนาวเย็น เย็นตรงไหนเย็นหนาวเย็นทำไมหนาวอะไรอย่างเงี้ย
น้ำกำลังจะขึ้น น้ำกำลังจะขึ้น
เอาละหนาว
น้ำกำลังจะขึ้น
สิโลโมเมนติ น้ำสิโลโมเมนติ
มาค่ะ บรรยากาศยามนี้นะคะ บางแสนค่ะ
เอาผ้าออกเอาผ้าออก
เดี๋ยวอ้วนนะเอาไป ข้างหลังนะข้างหลัง
ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้า เออ
เย็นสบายค่ะ
ได้ไหม เดี๋ยว
ก็ฝากด้วยนะคะถ้าใครจะเดินทางมา
หลังเด้อ
มาเที่ยวกันได้นะคะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่บางแสนค่ะ
หาดทรายบางแสนนะครับ
ใช่ค่ะบรรยากาศดี
เออ
สวย
FC Cara Channel มาเด้อ
ฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ก็วันนี้ก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะคะ
ครับ สวัสดีครับ กดติดตามให้ Cara Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ